มาชมนิ้วจระเข้ ต้นนี้ นะคะ จระเข้ กำลังตกปลีค่ะ ไปชมพัฒนาการเขาก่อนนะจ๊ะ กล้วยนิ้วจระเข้จ้ะ แปลกมากต้นนี้มันจะออกม่วงๆหน่อยนึง เขาบอกนิ้วจระเข้มีสองสายพันธุ์นะคะ แบบยาวกับแบบสั้น อันนี้ไม่รู้ยาวหรือสั้นแหละ ซื้อมาสองเจ้ามันก็มี ต้นก็สอง เหมือนคลิปที่ถ่ายไปวันนี้นะคะ คลิปแรก มีจระเข้เหมือนกัน แต่ไม่รู้อันไหนพันธุ์สั้นพันธุ์ยาวแหละ ซื้อมาจากหลายเจ้า พันธุ์ตรงปกก็พอละ นิ้วจระเข้ นะจ๊ะ พัฒนาการของนิ้วจระเข้ ชมกัน จะถ่ายเก็บลง AI ก่อน จ้ะ มีหน่อ แบบนี้ แต่ใครซื้อ ผิดสายพันธุ์จะได้รู้ เพราะแม่ค้าให้ผิด หรือตั้งใจผิดไม่รู้ แต่เราก็ซื้อหลายเจ้า ก็มีผิดพลาดบ้าง ต้นไหนจริงไหนปลอมก็พิสูจน์กันที่ตอนตกปลีนะคะ อาจจะเสียเวลานิดนึง นะคะ ต้องขุดสดถึงจะตรงปกค่ะ กล้วยนิ้วจระเข้จ้า บ๊ายบาย